ต้นทุนของการทำการเกษตร ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยในการผลิตและค่าแรงงาน ในด้านปัจจัยการผลิตที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนในการซื้อปุ๋ยและสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช รวมถึงสารเคมีที่ใช้ควบคุมการเจริญเติบโตของพืช และสารกำจัดวัชพืชต่างๆ แต่ปัจจัยเหล่านี้เราเองก็สามารถทำให้เกิดการลดลงได้ ถ้าเรารู้หลักวิธีการใช้อย่างถูกต้อง คลิปนี้ผมจะนำข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของการใช้ปุ๋ยและสารเคมีให้ถูกต้อง และตรงกับความต้องการของพืช การใช้สารเคมีป้องกันและการกำจัดศัตรูพืชที่ตรงกับโรคและแมลงชนิดนั้นๆ โดยมีอัตราการใช้ที่ไม่มากเกินความจำเป็น หรืออยู่ในอัตราการใช้ที่กำหนด อย่างน้อยผลที่ได้รับก็คือการลดต้นทุนได้ทันที และควรใช้วิธีอื่น ๆ ที่สนับสนุนให้เกิดการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ ยังมีอีกหลายวิธี เช่น ถ้าเป็นการลดต้นทุนแบบเห็นผลทันที ในข้อแรกเรามาดูการใช้ปุ๋ยกันก่อน ซึ่งในการใช้ปุ๋ยนั้น ข้อที่ 1 เราไม่ควรใช้ปุ๋ยปริมาณมากเกินไป เกินกับความต้องการของพืช รวมถึงการใส่ปุ๋ยที่ไม่เหมาะสมกับสภาพดินและชนิดของพืชที่เราปลูก ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ก่อนที่จะปลูก จากข้อแนะนำของกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แนะนำว่าให้เราทำการวิเคราะห์ดิน เพื่อจะได้รู้สภาพดิน และรู้ปริมาณอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่อยู่ในดิน เราจะได้ใส่ปุ๋ยให้สอดคล้องกับความต้องการที่เป็นจริง และจะได้รู้วิธีการปรับปรุงดิน และการใส่ปุ๋ยอย่างเหมาะสม ในข้อที่ 2 ของเรื่องการใส่ปุ๋ยเพื่อให้ลดต้นทุน ส่วนมากคนซื้อปุ๋ยจะเลือกใช้ปุ๋ยในแต่ละอย่าง เช่น ถ้าเราเลือกใช้ปุ๋ยเคมี เราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียว แต่จากข้อแนะนำของกรมวิชาการเกษตรแนะนำว่าควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีและชีวภาพ เพราะจะทำให้ดินมีคุณภาพทางกายภาพที่ดี ไม่แน่นทึบและมีความอุดมสมบูรณ์สูงขึ้น ส่วนในการใช้ปุ๋ยข้อที่ 3 ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักจะซื้อปุ๋ยที่มีขายตามท้องตลาดในสูตรต่างๆ เพื่อเอามาใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แต่ถ้าเราผสมแม่ปุ๋ยเคมีใช้เอง โดยหาซื้อแม่ปุ๋ยเคมีทั้ง 3 ชนิดมาก่อน และผสมใช้งาน เราจะได้ปุ๋ยที่ตรงสูตรกับความต้องการณขณะนั้น วิธีนี้จะเป็นการลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยได้มากกว่า 30% ส่วนการลดต้นทุนการใช้สารเคมีการเกษตร เพื่อให้เห็นผลได้ทันทีในข้อที่ 1ส่วนมากเราจะไม่ได้สำรวจและประเมินความเสียหายจากการทำลายของศัตรูพืชก่อนจะตัดสินใจในการใช้สารเคมี เพราะบางครั้งยังไม่มีความรุนแรง ยังมีวิธีอื่นในการป้องกัน ซึ่งจากกรมวิชาการเกษตรแนะนำว่าก่อนใช้สารเคมีทุกครั้งให้เราสำรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ และประเมินความเสียหายของการทำลายจากศัตรูพืชก่อน เพื่อปรับลดปริมาณการใช้สารเคมี และป้องกันการระบาดอย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้ในส่วนข้อที่ 2 เราควรใช้สารเคมีที่ถูกต้องให้ตรงกับชนิดของศัตรูพืชที่กำลังระบาด ควรใช้ในปริมาณหรืออัตราส่วนที่กำหนดตามข้อแนะนำของผลิตภัณฑ์นั้นๆ จะทำให้ควบคุมศัตรูพืชได้ดีและมีประสิทธิภาพมากกว่า ข้อที่ 3 ของการลดต้นทุนในการใช้สารเคมี สภาพน้ำที่เราเอามาใช้ผสมสารเคมี มีค่า pH ไม่เหมาะสม ค่า pH ของน้ำที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 เราควรปรับค่า pH ของน้ำให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมก่อน แล้วค่อยผสมสารเคมีการเกษตร นอกจากนี้ยังต้องเลือกหัวพ่นให้เหมาะสม เพื่อควบคุมปริมาณน้ำยาที่ใช้ในการฉีดพ่นไม่ให้สูญเสียโดยเปล่าประโยชน์มากเกินไป และควรเลือกเวลาในการฉีดพ่นในช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันศัตรูพืชได้ดีขึ้น และยังประหยัดสารเคมีอีกด้วย ส่วนข้อสุดท้ายคือการเลือกพันธุ์พืชที่ปลูก ถ้าเราเลือกใช้สายพันธุ์ดั้งเดิม ก็อาจจะทำให้ผลผลิตที่ออกมาไม่สูงนัก เราควรเลือกสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำหรือพันธุ์เพื่อการค้า เพราะจะทำให้ผลผลิตสูงขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้น ข้อมูลที่ผมได้นำมาเล่าทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เป็นผลสรุปจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ออกมาเผยแผ่ให้เกษตรกรได้รับรู้ จะได้ช่วยลดต้นทุนของการผลิต ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับพืชสวนไร่นา เพื่อความเหมาะสม เป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้สูงขึ้นด้วย ต้องขอขอบคุณกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาณที่นี้ด้วย เชื่อว่าส่วนใหญ่รู้และนำไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้ว แต่สำหรับเกษตรกรมือใหม่ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ